สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลรอบบ่ายกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดเณรแก้ว งวดที่ผ่านมาเลขเด่นวันอังคารของอาจารย์ให้เด่น3กับ4เลขชุดของอาจารย์เข้า38นะครับเข้า2ตัวบน ส่วนเด่น4ไม่มี42ทุกท่านใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น41งวดเก่าประมาณนี้ครับงวดใหม่ หวยออกวันพฤหัสบดีเลขเด่น5กับ6ชุดที่ติด5ก็มี05 25 35 75แล้วก็95ชุดที่ติด6ครับมี60 62 63 67แล้วก็69ใบเต็มจะประมาณนี้นะครับแนวทางของแอดเณรแก้ว ต่อมาอีกใบหนึ่งครับใบนี้เลขเด่น3ตัว งวดที่ผ่านมาชุดนี้ก็เข้า38นะครับทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์เลขเด่นก็คือ146ครับ146เลขชุดตามที่เห็นเลยครับไล่เรียงกันดูเณรแก้ว KSPK ใบเต็มทุกท่าน ต่อมาครับเป็นแนวทางชุดเต็มร่างของแอดเก้ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า42ตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับ หวยออก58342งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ครับ 1/9/65 2ตัวล่างของอาจารย์ได้72 82 92 73 83 93สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ทุกท่าน ตีตัวไปกลับด้วยนะครับชุดเต็มล่าง ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ คำนวณสูตรใหม่ครับของแท้แน่นอน เป็นข้อมูลชุด2ตัวอาจารย์ให้มาทั้งหมด4ชุดครับ มี49 35 07แล้วก็54 49 35 07 54 1 กันยายน 2565 ขอให้โชคดีมีโชค ตามนี้ครับอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ ถัดมาครับ จะเป็นแนวทางของอาจารย์กูยเซราะเก้า ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับ วันที่ชัดเจนทุกท่าน1 กันยายน 65 ชุด 3 ตัวของอาจารย์ให้มาทั้งหมด 5 ชุดครับ แบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกอยู่ด้านบนครับ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะเน้นมาให้มีอยู่ 2 ชุด มี 418 กับ 518 ข้อมูล 2 ตัวตรงนี้ก็คือ 18 นะครับ แต่ว่าตรงนี้มีเลข 9 เล็กๆ ติดมาด้วยนะครับ อาจารย์น่าจะให้เป็นตัวรองเนาะก็คือ 918 ทุกท่าน อีกส่วนหนึ่งอยู่ด้านล่างครับ 3 ชุดมี 925 926 916 อาจารย์บอกว่าวิ่งบน 1 กับ 2 เลขชุด 2 ตัวตรงนี้นะครับ มี 25 26 27 แล้วก็ 16 ล่าง 2 ชุดทุกท่าน 53 กับ 63 ส่วนงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดหลุดนะครับ แนวทางของอาจารย์ ด้านบนอาจารย์เขียนว่าผิดพลาดกับขออภัยนะครับ ก่อนอั้น 18 อาจารย์ว่างั้น ตามนี้ครับแนวทางของแอดกูยเซราะเก้า ถัดมาครับเป็นแนวทางของอจอย 1/9/65 เลขชุด 3 ตัวอยู่ตรงนี้ 2 ตัวก็มี 43 78 15 95 งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดหลุดนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงอยู่ทุกท่าน ถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์จะมี 14 หรือ 34 นี่แหละครับหวยออก 42 เนาะ งวดใหม่ใบนี้ครับ ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางของสวนแตง เลขชุด 3 ตัวอยู่ด้านบนครับ 5 ชุดตรงนี้ ด้านล่างก็จะเป็นชุด 2 ตัวนะครับ มี 23 25 27 73 40 43 แล้วก็ 45 งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดหลุดนะครับ แนวทางของแอดสวนแตง ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐ งวดใหม่เลขออกวันพฤหัสบดีเด้อครับ ก่อนจะไปดูงวดใหม่มาดูสถิติของอาจารย์สักนิดหนึ่งครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 83 ทุกท่านเข้า 2 ตัวบน ถัดไปอีกเข้า 14 สถิติตามที่เห็นครับ ก็มีหลุดงวดนี้ งวดนี้ก็จะมาเป็นคู่โต๊ดนะครับ มี 16 ไล่เรียงดูได้ทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับเลขออกวันพฤหัสบดีเด้อครับ เลขชุด2ตัวของอาจารย์มี 93 85 72 63 52 แล้วก็ 49 ทุกท่าน วันที่จะอยู่ด้านล่าง ขอให้โชคดีครับร่ำรวยทุกคนจัดไปทุกท่านใครตามแนวทางของอาจารย์ประเสริฐ ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางของอาจารย์สมาร์ทรัฐบาลไทย1กย65 2ตัวบน อาจารย์บอกว่าวิ่งลูด7ครับตัวเน้นก็มี2 7 5 7 6 7ตัวเน้นของอาจารย์ครับ ตัวกันมี1 7 7 7แล้วก็8 7ทุกท่าน แนวทาง2ตัวบน ต่อมาครับแนวทางของ@มินโฮ แนวทางของอาจารย์เข้ามา2งวดติดแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี38ถัดไปอีกของอาจารย์มี49งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับ1 กันยายน 2565 เลขของอาจารย์อนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ตามที่เห็นทุกท่าน อาจารย์บอกว่าวิ่งลูด4กับ8ฟัน4ครับเลขชุด2ตัวตรงนี้ มี40 46 48แล้วก็68เลขวินเลขพวงของอาจารย์ครับ0468ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเบิ้ลครับ44อัดเน้นๆครับชุด2ตัว48 3ตัวได้648กับ448ทุกท่าน จัดไปครับแนวทางของ@มินโฮ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์คนคอหวย ข้อมูล3ตัวบนของอาจารย์งวดที่ผ่านมา เข้านะครับเข้า3ตัวโต๊ดหวยออก583ของอาจารย์ให้มา358งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ1/9/65เลขชุดที่อาจารย์ตีกรอบมาให้ครับ มี751 561 952แล้วก็052นำไปเก็งกันดูครับอาจารย์บอกว่าเอาไปตรงๆอาจารย์ว่างั้น ใบเต็มทุกท่านใบเต็ม ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดกริธนากฤษชุดเต็ม3ตัวบน1 กันยายน นำไปดึงตัวเด่นกันดูครับแนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลย ใบนี้เป็นแนวทางของนักรบอิสระครับเป็นข้อมูลล่างชุดเด่นของอาจารย์ 09 ชุดรองมี 19 กับ 29 ทุกท่าน ชุดรองอยู่ตรงนี้วันที่อยู่ด้านบน ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางของอาจารย์สุขรับทำตรายาง 1/9/65 เลขเด่นของอาจารย์ครับได้ 1 3 4 6 7 1 3 4 6 7 เลขชุดอยู่ด้านล่างตามที่เห็นทุกท่านขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่งนะครับ ตามนี้ครับรวมทั้งหมดก็90 ชุดงวดที่ผ่านมาหาไม่เจอนะครับทุกท่านต้องขออภัยด้วยเนาะ จัดไปทุกท่านงวดใหม่ใบนี้เลย ต่อมาครับแนวทางของแอดน้อย ผมไปเจอมาทุกท่านก็นำมาฝากคุณผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ เข้าตัวเน้นนะครับ83งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ วิ่งลูด7ครับชุด2ตัวตรงนี้มี72 73 74เน้น72นะครับตรงนี้เป็นข้อมูลชุด3ตัวมี372กับ473ชอบก็รับไปพิจารณาดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ